เว้าบ่
เออ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ปุ่นสิมาแกงหน่อไม้ให้ลูกสาวกินวันหยุด แกงหน่อไม้ไล่แซ่บแซ่บ ด้วยฝีมือเจ้าของนี่ แซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้ไล่สดๆ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เฟียดไผนี่
ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวสิเอาลงเฟซ
มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้
เอ้ย ใส่ปลาแดกตวง
ใส่ปลาแดกตวง แซ่บแซ่บ
บ่ได้ซิมอยู่ แซ่บแล้ว
แซ่บ หลายรอบแล้ว หน่อไม้ไล่แซ่บแฮง ปลาแดกตวง
เหม็นกบบาด
เอาพอแล้ววันนี้
ใส่หยังอีก บักพริกอิหยังเกาะ
มีหมากพริกลอย
เออ
แล้วมีผักกะแยง มีหมากพริกลอย กินด้วยผักสด นี่ผักสด
เอ้ย
นี่ผักสด ที่มีผักพาย เก็บได้ในสวน ก็มีผักบุ้ง
ดอกแค
ดอกแค ผักแค มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ บาดนี้เด้อ อร่อยสุดยอดเลย เพราะว่าฝีมือแม่ปุ่นเอง แกงใส่ผักขะแยง โอ้ย อุ้ย แซ่บแฮง กินกับผักสด เบิ่งเด้อ แซ่บแซ่บ
กินอะไรกิน
ขายอร่อยเนี่ย เดี๋ยวผู้ชมบ่แซ่บแล้ว
โอ้ย เอาแต่เจ้าเนาะ เอาของคุณ
หมกหนูก็มีนี่ หมกหนู นี่แน่แซ่บๆ เด้อมื้อนี้เด้อ ลูกเขยหาหนูมา หมก นี่ตอนหนู นี่ แซ่บแซ่บ
สุดยอด
ไม่ใช่ โอ้ย มีผักกะคุย ผักที่ละบาทนี่ ผักพาย ออกนี่ เกิดที่สวนเจ้าของบ่ได้ปลูกยากเลย หน้าค่ำนี่ หลาย อ้าว จะมารวยถึงนี้เถอะเนาะ
สนามโกโก้